บัดนี้วันที่27มกราคม2568เป็นวันที่25ที่ข้าพเจ้านางสาววริศราสายบุตรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชาสะสุนันตุสักขโมกกทงังสักเคกามจารุเปคิริสิขรระตะเตจันทาลิเเควิมาเนทีเปรตเถจะคาเมทรุวนาคหาหเนเคหาวัตถุมหิเคเต,เตพุมมาจะยันตุเทวาชาลทละวิสเมยักขะคันธรรมพนาคาติดทันตาสันติเกยัง มุนีวราวาัจนงสาธุโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอยัพม,าายพ,มาายพทันตาธรรมสวนากาโลอยัมพทันตาธรรมสวนากาโลอยัมพทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตนร,นาาทท 3, ร,รัตตย อรหังสั ph ph ม like มาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวะฆาตโตภะคะวตาธโมธรรมนมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวตโตซาบกสร้างโฆสังฆังนมามิบทที่สี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่หบทสวดไตรสรณคมนปาถะพุทธทางสรนังคจฉามิธรรมังสรนังคจฉามิสังฆังสรนังคจฉามิทุติยมปีพุทธทางสรนังคจฉามิทุติยมปิธรรมังสรนังคจฉามิทุติยมปิสังฆังสรนังคจฉามิตติยมปิพุทธทางสรนังคจฉามิตติยมปิธรรมังสรนังคจฉามิตติยมปิสังฆังสรนังคจฉามิบทที่6บทสวดสัจจคิริยาคาถา นัตถิเมสสระณังอัญญังพุทโธเมสสระณังวังเอเตนะสัจาวเชนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสสระณังอัญญังธรรมโมเมสสรนณังวรังเอเตนะสัจาวเชนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนณังอัญญังสังโฆเมสาระณังวรังเอเตนะสัจาวเชนะสุติเมโหตุสัพพทา บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสภะควาอารหังสมาสัมพุทโธวิชาจรณาาสัมปันโนสุขตโตโลกะวิทูอนุตโรปุริสัธรรมสาราธิสัทธาเทวมนุษานางพุทโทธภะควาตีบทที่8ธรมมานุสติสวะฆตโตภะควาตาธัมโมสันติติโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิยโกปจัจจตังเวทิตโภวินยุหิตี บทที่9้าสังขานุสติสุปฏิปันโนพระขวัโตซาวกสรังโคอุชุปฏิปันโนพระขวัโตซาวกสรังโคยญายาปฏิปันโนพระขวัโตซาวกสรังโคสามีจิปฏิปันโนพระขวัโตซาวกสรังโคยญาติทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาบุคลาเอสาพระขวโตซาวกสรังโคอาหหเนโยปาหเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาเลนีโยอนุตตรังคุญญเขตตังโลกาซาติบทที่10รัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมะคตานิภูม,มานิวายานิวัตถาิเคสเพวภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสังกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถะสาเพเมตังกโรถะามานุสิยาปชายะทิวาจะรัตโตจะหารันติเยพริงตัสมาหิเนรคัตทะอปปะมัตตายังกินจิวัตัง ทาวโหรังวาสังเคสุวายยังรัตนัางปณีตังนะโมสมังอิทธิอัตถะเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุคยังวิราคังอมตังปณีตังยัตถชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมะเนสมัติกิจิอัทธรรมปิธรรมรัตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุ ยมพุทธเศโภปริวัตยีสุจริงสมาธิมานันตะริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิธรรมีรัตะนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัตติโมตุเยบุคลาอัฏฐสตังสัปปธาจิราจิตจัตตาริเอตานิยุคานิหนติเตทกขิเนยยา สุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเคระตัางปนิตังเอเตนินัสเจนะสวัตติโหตุเยสุป,ปัจยุตามนาสาทัพเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนำหิเปตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะ ลัลธาโมทานินพุติงพุชมานาะอิธรรมปีสังเครัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุยัตินทะคิโลปะทวิงสิตโตสิยาจะทุพิวเตพิอสัมกับปัมปิโยถัถูปมังสัมภูริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสติอิธรรมปีสังเครัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัจเยนะสุเทสิตานิกิจจปิเตหนติภูสัปมัตตาณเตภวังอัตมะมาทิยันติอิทัมปีสังเครัตัางปณีตังเอตินาสัจจินาสุวติโหตุสหาวัสสะทัศนะสัมปทายะตยสุธรรมาอัชหิตาภวันติ สกายะทิฏวิจิกิจจิตตระจะลิลพาตังวาปิยะทันติกินจิตจะตูหะปายหิจะวิปุมตโตชาติธานานิอภพโพภกาตุงอทมปิสังเคตานางปณีตังเอเตินะสเจนะสุสวติหูตุกินจะปิโสก,กมังกะโรติปาปะกังเกเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภพโพโสตสะปฏิจทยะ อภัพตาทิฏฐปัฏฐสุตตาอิธรรมปิสังเคระตะนางปณิตังเอเตนะสเจนะสวุวติหอตุวะนปะคุมเพยยะถาพุสิตเคกิมหานมาเสปัทมัสมิงขิมเหตะทูปะมังธรรมววรังอเทสยินิพพานคามิงปารามะหิตายะอิธรรมปิพุทธรรตะนางปณิตังเอเตนะ สเจนะสุวติโหตุวโรวรัญยุวัตโตว,วราหโรอนุตตโรธรรมวรางอเทสยิอิธรรมปิพุทธรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุขีนางปณานางนาวังนัตถิสมภวังวิรัต,ตจิตตายติเกภวัสมิงเตคีนะพีชาอะภิวุธิชตานิพันติธีราย ชายัมปตีโปอิทัมปิสังเครตนังปณีตังเอตินาสเจนะสุวติโหตุยานิทะภูตานิสมะขตานิภุมมานิวะยานิวะอัตถาริเคตถาคตังเทวมนุสสะภูชิตังพุทธังนะมัสสามะสุวติโหตุยานิทะภูตานิสมะขตานิภุมมานิวะยานิวะอัตถาริเคตถาคตังเทวมนุสสะภูชิตังธัมมังนะมัสสามะ สุวติโหตุยานิทะปูตานิสมกตานิพมานิวายานิวะอัาติเคตถา,าคตางังเทวมนุสปูชิตังสังฆนะมัสสามะสุวติโหตุบทที่สิบเอ็ดอาตานอาอติยปริตสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสตตาปวัสสิตโตสัพพะเวระมาติกันโตนิพุโตจตุว,งวังภาวะสพีติโยวิวัชฉันตุ สัพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโคภวะอภิวะอภิวาธนะสีลิสะนินจังวุธาปัจายโนจัตตาโรธรรมาวัทันติอายุวันโนสุขขังพลังบทที่12องอธิตยปริทยายโสตรเอวังเมสุตังเอกังสมัยยังภะขวาวขยายังวิหรารติกยาสีเสสสัตทิงวั ภิกุสหัสเสนะตันระโขภะควาพิก hm ุอมมันเตสิสพังอภิกขเวอธิตังกินจะพิกขเวสพังอธิตังจักขุพิกขเวอธิตังโรปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธติตังจักขุสัพพสสอัิโตยัมปิทางจักขุสัพพสัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกังวาอทุกสมุสุขังวาตัสมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังรักขินาโทสักคินาโมหิคินาอธิตัง ชาติราชารมมณเนนะสูเกหิปริเทเวหิทุกขิหิโทมนัสีหิอุปยาสหิอทิตตันตะอทิตันติวาธมิสูตังอทิตังสัทธิตาสตวิญญาณังอทิตังสตสปสสวะทิโตยัมปิทางสตัสปัสปัสปัยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกสมุสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคกินาโทสักกินาโมหะกินาอทิตตังชาติยาชาลมมณเนนะสูเกหิต ปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสหิอุปยาสิหิอาทิตตันติวาธมิกานางอาทิตตังคันธาอาทิตตาการณ์วิญญาณังอาทิตตังคณาสัพพสวอาทิตโตยามปิทางคณาสัพพสัพญายปัจจิติเวทยิตตังสุขขังวาทุขขังวาทุกสมุสสุขขังวาตัมปิอาทิตตังอเกนะอาทิตตังอาทิตตังอราคัตขีนาโทสกีนาโมหะขีนา ตาทิตังชาติยาชาลามะนเนนะสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิทุมนัสีหิอุปยาสีหิทิตันติวาธมิ ชีวหาอทิตตารัษาอทิตตาชีวหาวิญญาณังอธทิตตังชีวหาสัพพะโสทิโตยัมปิทางชีวหาสัพพปัจจยอุปชตติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาทุกสมุสุขังวาตัมปิอธทิตตังเกณะอธทิตตังอธทิตตังราคัสกินาโทสกินาโมหัตกินาอธทิตตังชาติยาชาละมันนเนนะาสเกหิปริเทเวหิ ทุกขเหตุโทมัสีเหตุปยาสีเหตุอธทิตตันติวาธมิปายอธทิโตคนธรรมภาอธทิตตากายะวิญญาณังอธทิตตังสกายสปสวะอาทิโตยมปิทางกายสัมปัชปัจจยาอภจจติเวทิจตังสุขังวาทุกขังวาชุกสมุสุขขังวาตัมปิดอธทิตตังเกนะอธทิตตังอธทิตตังราชกินาโทสักินาโมหะกินาอธทิตตังชาติยาชาลามณนเนาสุเกหิปริเทเวหิทุกข์เหตุโทมัสีเหตุปยาสีเหตุอทิตตันติวาธมิมโนอธทิโตธรรมาอาทิตตามโน นานังอาทิตังมนุสัพพสวสอทิโต ยำบิทางมโนสัมปัจัจวาอวทถติเวชทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกสมุสอขังวาตัมปีอธิตังเรนะอธิตังอธิตังราคัิขนาโทสกินามหัินาอธิตังชาติยาชาลัมนนนินาสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิทมนัสสหิปุญาสหิอธิตันติวาธมิเอวังปัสสังพิกเวสุตวะอริยสาวโกจกขุสมิปินิมพินติรูปสุปินิมพินติจกขุวิญญาณิปินิมพินติจกขุสัพพิปินิมพ ยมปีทางจากคุูสปจปะจ่าอุปาสติเวท้ยิ่ตังสุขังวาทุกังวอทุกสมุติสุขังวาตัดสมิงปีนิมพินทติโสตสมิงปีนิมพินทติสัพเพสุปีนิมพินทติโสตวิญญาณีปีนิมพินทติโสตสพพปปีนิมพินทติยมปีทางโสตสปชปเจญาอุปาสเติเวทยิ่ตังสุขังวาทุกังวอทุกสมุสุขังวาตัดสมิงปีนิมพินทติกานัสมิงปีนิมพินทติ กันทิสุภนิมพินทติคณะวิญญาณิภนิมพินทติคณะสัมภัสิปินิมพินทติยัมปิทางขณะสัมพัจพัจยาอุปสชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกสมุสุขังวาตัสมิงปินิมพินทติชิวหาญปินิมพินทติราศีสุิีนิมพินทติชิวหาวิญญาณิภนิมพินทติชิวหาสัมผัสิปินิมพินทติยัมปีทางชิวหาสัมผัจพัจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกสมุสุขังวาตัสมิงปินิมพินทติ กายยสมิงปินิมพินทิติโพลธัมเพสุปินิมพินทติกายวิญญาณิปินิมพินทติ ายสัมผัสเสปินิมมิทติยัํปิทางกายัสสัสปัจจยาอุปัสสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกสุขังอทุกข์โสุขังวาตัสสม็งปินิมมิทติมานัสมิงปินิมมิทติธมเมสปินิมมิทติมโนวิญญาเนปินิมมิทติมโนสัมผัสเสปินิมมิทติยัํปิทางมโนสัมผัสปัจจยาอุปัสสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกสมุสุขังวาตัสสเม็งปินิมิทตินิมมิทางวิ รัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตมีติญาณังโหติคีนาชาติวิสิตังพมัจจริยงกตังการณียังนาปรังอิทธตายะปชานาติติอิทมะโวจะพะควาอัตตมะนาเตพิคูพัคกวโตภาสิตังอะพินันทุงอิมัสมินจะปนาอวยยะการน์นัสมิง พญญมานีตัสสะพิคุสหัสสะอนุปาทายะอสเวหิจิตานิวิมุตจินสูติบทที่13อนันตลักษณะสุตังเอวังเมสุตังเอกังสมัยยังพักขาวภารานศียังวิหารติอิสิปะณเนมิฆาเยตันตระโขพักขาวปัญจะพิกเเยพิกุอมันเตสิรูปังพิกเวอนันตารูปัญจะหิทางพิกเวอตา อะภวสสะยิทังรูปังอาภาชยะสังวัตเตยะรพถะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจกโคพิขเวรูปังอนันตาตัสมารูปังอาภทายะสังวัตตินาจลัมปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนานันตาเวทนาจะเหตังพิขเว ตาอภวสสะนยิทางเวทนาอภทายะสังวัตเตยะลพเทจะเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโหสีติยัสมาจัโคพิคเวเวทนาอนันตาตัสมาเวทนาอภทายะสังวัตติณจะลำพติเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโหสีติสัญญาอนันตาสัญญาจะหิทัง พิกเวอัตตาอภวสะสนาย ja e e ิทางสัญญาอภาทายะสังวัตเตยะรภเทถาจะสัญญายะเวอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยัสมาจกโขพิกเวสัญญาอนันตาตัสมาสัญญาอภาทายะสังวัตติณจะลำพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนันตาสังขาราจะเหตุทางพิกเวอัตตาอภวสะส สังสุนายิทังสังขาราอาภาทายะสังวัตเตยุงลับเพถะจะสังขารสุเอวังเมสังขาราโหติเอวังเมสังขารมาโหสุติยัสมาจักโขพิกเวสังขาราอนันตาตัสมาสังขาราอาภาทายะสังวัตตินาจะลํมพติสังขารสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุสุติ วิญญาณังอนันตาวิญญาณนังจะเหตุทางพิกเวอัตตาภวสระนายทางวิญญาณังอาภาธยะสังวเตยยะลพเทาจจะวิญญาณนเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาโหสีติยะสมาจะโคพิกเววิญญาณังอนันตตัสมาวิญญาณังอาภาายะสังวตตินัจจะลมพติวิญญาณนเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาโหสีติตังกินมัตยถาพิกเวรูปัง นิจังวะนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวิปะนะที่มาทำมังกลังนุตังสามนุปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหมะสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมรรธะพิคเวเวทนานินจาวะนิจังวาติอนิจจาพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวิปนนามะธรรมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมัจะทะพิกเวสัญญานิจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปะริมาธรรมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสมิเอโสเม อัตาติโนเหตังพันเตตังกินมัจจะทะพิกเวสังคารานินจาวะนิจังวาติอนิจังพันเตยังปะนานินจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยังปะนานินจังทุกขังวิปรินามธมังกัลลังนุตังสัมโนปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตาติโนเหตังพันเต ตังกินมัจทะพิกเววิญญาณังนินจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยมปานานินจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยมปานานินจังทุกขังวิปนาะมัธธรรมังกัลลังนุตังสนุปสะมโนปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมัสสมิเอโสมีอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาหิตัสมาติหะพิกเวยังกินจิรูปังอธิตานาคตะ ปจุปตังอัตถังวาปหิตาวาโอลาลิกังวาสุคมังวาหินังวาปนิตังวายันทุเรสันติเกีวาสัพเพสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมีนเมสุอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสามารตกัจยาตัทธัพพังยากาจิเวทนาอติตานาคตาปจุปนาอัฏถาวาปหิตาวาโอลาลิกาวาสุคมังวาหินังวาปนิตาวายาทุเรสันติเกีวาสัพพสเวทนาเอป เมตังมะมะเนสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมะตัญญาตยะทัตพังยากาจิสัญญาอติตานาคตาปจจุปนาทัตถาวาภิเหตาวาโอฬลิกาวาสุขุมังวาหินังวาปนิตาวายาจูเรสันติเกวาสัพพะสัญญาเนตังมะมะเนสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมะตัญญาตยะทัตพัง เยเกจิสังคาราอติตานาคตาปจจุปนาอัทธาวาพระหิทธาวาโอราลิกาวาสุกุมังวาหินังวาปณิปณีตาวาเยทุเรสันทิกาวสัพเพสังคาราเนสังมมะเนโสหัมมะสเมณเมโสอัตติเอวเมตังยะถาภูตังสามารถปัญญายัตทัตพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตะปจุปตังอัฏฐังวาพระหิทาวาโอราลิกังวาสุมังวาหินังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมีนเมโสอัตติเอวะเมตังยถาภูตังสามารถปัญญายะทัทธพังเอวังปัสสังพิกเวสุตะวาอริยสาวกโกรูปสสมิงปินิมินตติ เวทนายปินิมพินทติสัญญายปินิมพินทติสังขารีสุปินิมพินทติวิญญาณสมิงปินิมพินทตินิทัพทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณโหติคีนาชาติวิสิตังภมมจาริยังกตตังกะรนียังนาปารังอิทัตาญาติวชานติติอิทัมะวจะพะคะวะอัตตะทัมนา ปัจวัคคิยาพิกุภคะโตภพาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนาเวยะคะระนัสมิงพญะมานีปัญจวัคคิยานังพิกุนังอนุปาทะยาอาะเวหิจิตตนีวิมุตจิงสุตี